<coughs> ก็เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile นี่นะครับผม แอปเสียงหล่อหน่อย ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาช่างเถอะ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความนิยมของตัวของเกรวินนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เกรวินได้เข้ามาอยู่ใน การสุ่มของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ผมพูดในคลิปที่แล้วอ่ะ แม่งดันผิดคาดมันกลับเป็นตัวของเฮลไฟเฟรมแต่รูปของอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง แต่รูปของวัคซีนแมนแล้วร่างที่2อ่ะ แม่งมีแล้วอ่ะแต่ผมยังไม่เห็นมันมาให้สุ่ม หรือว่ามันอาจจะมาให้สุ่มแล้วแต่ว่าผม ตอนนั้นช่วงนั้นผมไม่ได้เข้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผมอ่ะ ซึ่งเรามาดูกันที่ว่าความนิยมของเกรวินนั้นมีคนสุ่มกันไปเยอะแค่ไหนนะครับผมอ่ะ มาเริ่มกันที่คนที่มีโปรไฟล์เลยคืออันดับที่1นะครับผมพลังอยู่ที่46ล้านนะครับผม ก็ตอนนี้ มีตัวของเกรวินนะครับผมบอกเลยว่าแม่งตัวนี้แม่งนิยมแล้วก็ตัวเนี้ย คือเก่งนะครับผม อันดับ3มีหรือเปล่าดูก่อน เมื่อกี้ดูอันดับ4อันดับ3อันนี้ใช้ทีมหลอก อันดับ5ก็มีนะผมน่าจะเป็น คนนะคือน่าจะมีหลายๆคนนั่นแหละ คือตัวของเกรวินนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูรูปโปรไฟล์มันก่อนแม่งหล่อเท่มากเลย เดี๋ยวนี่ครับผม อ่ะซึ่งตัวของเกรวินนั้นเป็นตัวละครที่เก่งไม่แพ้โซนิกเลยเนี่ยผมคือเก่งไม่แพ้กับไอ้เหี้ยนี่เลยแต่ว่าไอ้เหี้ยมันเท่ดีวะ คือมันเก่งไม่แพ้โซนิกเลยนะครับผมบอกเลยว่าความเก่งที่คือค่อนข้างจะแตกต่างกันตัวของโซนิกนั้นเก่งตรงที่ damage ที่รุนแรงมากที่ ulti ครับผม damage อยู่ที่ 600% ถ้าเป็นอุปกรณ์3ดาวก็ 800% ก็ฟันทะลุคอปูบอมแล้วก็ มี boost ความเร็วนะครับผมตัวของเกรวินนั้นความเก่งอยู่ที่การไล่โจมตีครับผม เก่งที่การไล่โจมตีติด stun 2รอบ2ตัวถ้าเป็นอุปกรณ์3ดาวติดทั้งหมด3ตัวนั่นเองครับผมการไล่โจมตีมีการติดสถานะกระดูกหักสีทองด้วยบอกเลยว่าตัวนี้แม่งเก่งแล้วก็ตัวของเกรวินนั้นสามารถใช้ในคอของเกริวกันซุปด้วยนะครับผม ไอ้นี่คือตัวมันนั้นเป็นตัวสายต่อสู้ที่โหดมากๆครับผมถ้าเกิดว่าแบบ ใครที่ไม่ทันตัวของโซนิกเนี่ยครับผมแนะนำว่าเป็นเกรวินก็ได้นะครับผมเป็นตัวที่เก่งไม่แพ้โซนิกกันเลยอ่ะซึ่งในเซิร์ฟเวอร์จีนนั้นมีคนสุ่มกันเยอะแยะมากมายไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์จีนนี่ไต้หวันดีกว่าเรียกมันไต้หวันดีกว่าเนาะคือในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั้นมีคนสุ่มกันเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวผม คือตอนเนี้ย มันยังไม่ใช่เวลาที่ศึกดวลมันจะมาคือผมจะ มาทำให้ดูอีกเป็นคลิปหน้านะครับผมผมจะอัดให้ดูเป็นคลิปหน้าในคลิปศึกดวลของเกรวินว่ามันมาปุ๊บมันจะแบกแทนยุงได้หรือเปล่าหรืออาจจะโหดกว่ายุงที่แบกมาตลอดเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ซึ่ง ตัวของเกรวินนั่นอะ ความดีมันอยู่ที่การ stun ครับผมการไล่โจมตีนี่คืออีกส่วนหนึ่งแต่ว่า ถ้าจะไม่ผิดการไล่โจมตีของเกรวินนั้นแรงมากๆผมบวกกับกระดูกหักสีทองด้วยแล้วก็ตัวของเกรวินนั้นน่าจะไล่โจมตีตัวละครที่มี damage ที่แรงที่สุดหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ ซึ่งตัวของเกรวินนั้นผมบอกเลยว่าแม่ง OP นะครับผมย้ำว่า OP ในเรื่องการ stun แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ทันตัวของ อะไรวะโซนิกร่างที่2ก็มาเอาตัวของเกรวินได้ครับผมไม่คือแบบไม่กากครับผมตัวมันเป็นตัวตีหมูได้แรงด้วยแล้วก็ใช้ในคอของเกริวกันซุปได้อีกนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีตัวของ SSR บวกที่เป็นตัวของตำแหน่งต่อสู้มาแทนตัวของเกรวินนะฮะอ่ะก็ จะว่าไงดีคลิปคือขออภัยนะครับผมที่ผมมาลงคลิปในวันเสาร์เพราะว่า เมื่อวานนะครับผม จะเรียกว่าไงผมอัดคือผมกะว่าจะอัดคลิปอะแต่ว่า ผมติดธุระผมคือผมติดธุระช่วยงานบ้านก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมให้กับท่านผู้ชมดูครับผมก็ขออภัยที่เลื่อนมาเป็นวันเสาร์นะครับผมผมก็จะลงติดกันเลยเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ก็จะเป็นที่พามาดูความโหดของเกรวินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขาในโหมดในไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรดี นี่ครับผมในจุดๆเนี้ยที่ว่าพอหลังจากทำภารกิจของเกรวินว่าเงี้ยอ่ะงั้นเรามาดูกันเลยว่าตัวของเกรวินนั้นแม่งจะไล่โจมตีโหดแค่ไหนและ stun โหดแค่ไหนนะครับผมอ่ะเอามาให้ครบคอ ตัวของเกรวินก็ยิงจนเนี่ยคือทีมผมเป็นทีมที่กากมากครับผมคือผมสมัครมาดูศึกดวลอย่างเดียวผมอ่ะ ไปครับผม เอาละครับผมแล้วก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมก็จะขอเป็นกดมือนะครับผม เดี๋ยวให้ทีมของบอทนี่ครับผมมันไล่โจมตีสงสัยน่าจะไล่โจมตีตัวละครที่ damage แรงที่สุดจริงๆนะครับผม ปั๊บปั๊บอู้ไล่โคตรแรงอ่ะ คือแบบอันนี้คือ เป็น damage ของเขาจริงๆดูเตะทีโคตรแรง เขาจะไล่ damage ตัวละครที่จะเรียกว่าไงเลย damage แรงที่สุดแน่นอนครับผมมาดู skill ulti ของเขากันเลยนะครับผมว่ามันจะเท่สักแค่ไหนเดี๋ยวผมก็ปรับเป็นคูณ1เนาะ ปั๊บโอ้โหหน้าตาแม่งโคตรเท่ต้มเตะเตะ ต้ม stun 2ตัวแม่งโคตรโกง ก็ขอ boost ให้กับ ตัวของเกรวินเหมือนเดิมครับผมเพื่อให้แบบว่า จะเรียกว่าไงดี ให้มันแบบ เตะแรงขึ้นนิดหนึ่งอะ ตีไป คือตัวของเกรวินนั้นจะไล่โจมตีตามที่ฝ่ายตรงข้ามขยับนะครับผมไม่ใช่ทีมตัวเองเนาะ ซึ่งการไล่โจมตีนั้นก็ค่อนข้างที่จะมี damage ค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็ เป็นการไล่โจมตีที่ติดสถานะเรียกว่าไงดีกระดูกหักสีทองทุกรอบนะครับผมที่ไล่โจมตีปุ๊บเห็นไหมไล่โจมตีหนึ่งครั้งติดกระดูกหักสีทอง ตีมาปุ๊บไล่โจมตีอีก ถ้าฝ่ายตรงข้ามขยับอีกปุ๊บก็ไล่โจมตีอีก แต่ไม่รู้ว่า2ดาวนี่คือไล่โจมตีกี่ครั้งเนาะอ๋อ2ดาวไล่โจมตีทั้งหมด3ครั้งนะครับผมถ้า4ดาวน่าจะถ้า5ดาวน่าจะเป็น4ครั้งเนาะ ไป stun ครับผม ปั๊ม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 โคตรเท่หรือผมลืมบอกไป stun ของเกรวินนั้น stun ได้เพียงแค่2 turn เท่านั้นนะครับผม turn ที่3หรือว่า turn ถัดไปจะไม่สามารถ stun ได้อีกแล้วเนาะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เก่งและแม่งโคตรเท่สำหรับใครที่ต้องการตัวละครสายต่อสู้นะครับผม บอกเลยว่าแม่งโคตรเก่งและก็แบกในทีมปีศาจได้สบายสบายเลย เอาก็ต่อไปครับผม บอกเลยว่า ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่เอาแล้วก็ไปเอาตัวของ ตัวที่เป็น SSR บวกเลยก็ได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าเกรวินนั้นเอามาแบกได้นะครับผมเพราะว่าเกรวินไม่ต้องขึ้น5ดาวก็โหดนะครับผมแค่3ดาว4ดาวก็เก่งมากเลยนะฮะ ซึ่งการไล่โจมตีของเกรวินมันแรงเดี๋ยวดูดิเตะทีโอ้ โคตรแรงแล้วก็มาดู ulti กันอีกหนึ่งรอบนี่คือเข้ารอบที่3แล้วนะครับผมมันจะไม่ stun เห็นไหมปุ๊บเห็นไหมมันจะไม่ stun อะไรเลยแต่ damage ก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งความเก่งกาจของเกรวินนั่นก็ใครๆคนก็เห็นนะอันนี้แค่2ดาวนะครับผม2ดาวก็ยังเก่งขนาดนี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็น5ดาวเดี๋ยวไม่ใช่5ดาวดิรอดูสุดดวนพรุ่งนี้ดีกว่า บอกเลยว่าแม่งโคตรโหแน่นอนเดี๋ยวเรามาจัดดู skill กันอีกหนึ่งรอบดีกว่าเนาะ เอาละครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วเนาะ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็ได้เปิดก่อนนะก็มันคือ bot คือ bot ในโหมดนี้น่าจะให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนโอ้แรงมากเลยแต่เกรวินก็เคาะแรงเอาเรื่องนะครับผม ตีมาครับผมเกรวินเคาะไปโอ้ดูดิเคาะทีคือแบบกระดูกหักสีทองระเบิดทีแม่งโคตรแรงก็ใช้เป็นตัวแบกแล้วก็ใช้เป็นตัวที่เคาะคอปูบอมได้ดีนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ คือผมคิดว่าน่าจะเละแล้วนะฮะก็ใช้เป็น skill ปิดคลิปเท่ๆเนาะ นี่ครับผม ปับปับปับปั๊มติด stun 2ตัวนั่นเองโคตร OP แล้วก็ใช้เป็นปืนใหญ่มากๆครับผมยิงไป มาดูว่ามันจะแบกได้ถึงไหนจังหวะเราจะแพ้ดีกว่าเนาะเราค่อยเจ็บคลิปดีกว่าจบคลิปไม่ใช่เจ็บคลิป แล้วก็ไล่โจมตีไปครับผม คือค่อนข้างจะบอกพ่อถูกลด damage ของไอตัวอะไรวะ ไอฟุกเคเก่าแล้วก็ stun ไปอีกหนึ่งรอบผม ดูว่ามันจะแบกได้คือทีมผมตายหมดแล้วนะคือเอาง่ายๆมันก็ไม่มี damage แล้วแต่ว่ามันก็แบกได้แน่นอนผมคิดว่า มาดูกันว่ามันจะแบกขนาดไหนครับผม ฟินิกแมนล้มลงไปผมป๊อปไล่คอไปหนึ่งทีครับผมขึ้นมา ดูว่า damage ฟินิกแมนจะปิด job ตัวของเกรวินผมหรือเปล่าโอ้ไม่แตกเฉย โอ้โหโอ้โหมึงจะโหดขนาดนี้เลยเลย อันนี้คือ turn ที่ turn ที่3ครับผมไม่สามารถติด stun ได้เนาะ ก็ลงไป dance นะฮะ เกิดมาใหม่ตีปกติมา ไล่ตีไป โอ้โห ผมน่าจะแห้งนะฮะรอบนี้เกรวินน่าจะแห้งพอดีเฮ้ยไม่แห้งครับผมปิดท้ายด้วย ulti เท่ๆครับไปเข้าไป ปั๊มปั๊มปั๊มไป โอ้โคตรเท่แม่งแต่ถ้ายืนมันชนะนี่มันไม่ค่อยเท่เลยอ่ะก็มีประมาณนี้ครับผมตัวละครที่เก่งพอๆกับโซนิกร่างที่2ที่แบกได้โคตรดีนะครับผมก็คือตัวของเกรวินไอหัวเขียวสุดหล่อนั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าเกิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่ตัดสินใจว่า จะสุ่มเกรวินดีไหมบอกเลยว่าถ้าคุณสุ่มคุณก็ชนะได้เป็นบางได้อีกนานนะผมเก่งเก่งอีกนานแล้วง่ายมันเก่งอีกนานสำหรับใครที่เป็นสายฟรีใครที่ปั้นส่วนมากๆบอกเลยว่าเตะทีหน้าโยกครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มันก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมศึกดวลปีศาจเกรวินมันจะแบกขนาดไหนรอดูกันได้เลยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะแชร์ด้วยล่ะขอบคุณครับผมที่มารับชมนะไปละบ๊ายบาย